สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางแม่ตาวฝันแม่นครับ งวดที่ผ่านมา 297 267 เข้า 26 ครับ FC ครับผม แสดงความดีอกดีใจกับแม่ตาวเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นเข้าตัดเป็น 2 ตัวเข้า 26 ครับ FC ครับผม ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของแม่ตาว FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ อ่ะ วันนี้แม่ตาวฝันแล้วต่องวดครับ FC ครับผม จะเป็นตัวไหนไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ FC ครับผม มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ FC ครับผม โอ้ ใส่เสื้องามแท้ละแม่บัดนี้
งามงาม
โอ้ ครับผม
เข้าบ่เหรอพ่อ
อ่ะ
ของฉันเขา
งวดติดแล้วนี่เนาะ
สองงวดติดแล้ว
สองงวด
ที่ผมมาเข้าฝันนี่พี่
ครับผม
เข้าพรรษานี่
นั่นนั่ง
เจ้าบ่เอา ข่อยสิบ่มาอีกจักเทื่อ ครับผม ขนาดใดล่ะแม่ 63 ผิดอีกแต้มหนึ่งอีก แต่ว่า 3 ตัว 267 มีครับ FC ครับผม
จ้ะ
เข้า 26 นะครับ
แน่นอน
เอาแม่จับให้ FC ให้เบิ่งแน่
จ้ะ
ครับผม 297 267 นะครับเนาะ เข้าตรงๆ ครับ คือ 26 ครับพี่ สองตัวตัดไว้ 63 นะครับเนาะ เอา พอตัดไว้ 63 26 ผมบ่ได้ตัดไว้ <laughs> อันนี้คือเป็นงวดที่ผ่านมานะครับ FC ผม มาฟังงวดนี้จากแม่ตาวครับบัดนี้ครับ FC ผม เอาแม่ เอา เป็นจังไงแม่ งวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันอิหยัง
อัน มันเป็นจังซี่
เออ ว่า
จักสิแม่นจังใดเนาะ เฮาบ่แม่นอรหันต์คือว่าล่ะ
ครับผม
ฉันรถ เพิ่นรถมาบ้านฉัน เพิ่นรถมารถมีคนตายใส่กะโหลง ใส่รถ
โอ้
ใส่รถปิกอัพ
โธ่
คนหลายใส่ชุดดำ ฉันก็ได้ไปส่งสการนำ
เออ
ไอ้กะโหลงเพิ่นงามงาม เดียนยุบยุบ จักแม่นไผบ่ฮู้ จักก็จัก
ผู้ใดนอนอยู่ในหั้นบ่รู้
เออ แต่ว่ากะโหลง บัดนี้ซุ่มหนึ่งว่า โอ้ย พะนะ เรามานำเราก็สิเมื่อยเด้ เราพะนะ เอาปลาค่อกับปลาดุกให้เราแด่พะนะ
เอ้า
โอ้
สิแปลว่าจังใด
อ่า
แปลว่าจังใด
ฮะ
โอ้
เอาไฮไลท์ไปได้ไหม
โอ้ให้จนเอามาบ่ไหว
ปลานั่นน่ะ
จ้ะปลาค่อกับปลาดุก
มีแต่ปลาคอกับปลาดุก
จ้ะ
ห่วย
อืม
สิให้เปียไว้จังไหนล่ะปลาคอกับปลาดุกครับ FC ครับผม
อืม พี่น้องสองงวดติดแล้วเด้อพระธุดงค์
เออ ครับผม
ให้มาพี่น้องเนาะสำหรับแม่เต่า
อันนี้กับ พระธุดงค์มาบ่แม่นี่มา
อัน
บ่ยังไง
นี้ตั้งมีคนมาตายอยู่บ้านฉันเนี่ย
โอ
โอ้ค้นมาตายอยู่นี่
มีคนมาตายอยู่นี่ดิ
แต่ว่าจักผู้ใดตายหังใส่หีบเหลี่ยมยุบยุบคนกับไปส่งประกาศหลายฉันก็ไป
โอ้
บัดสิกลับมาเราบ่มีหมู่เอาปลา
อื
คอกับปลาดุกให้เราได้เด้อพะนะ
ม
เออ
เอาหลาย
อ๋อ
มันสิบ่แม่นตัวนั้นบ่
โอ้โห
มาตายอยู่นี่เด้
ตายอยู่นี่
เลขที่บ้าน โอ้
คือบ่
มาตายอยู่นี่วะติแม่
จ้ะ
โอ
เอ้า
้
จักสิแปลว่าจังไดแต่ว่าหังเว้าให้ฟัง
อ่า อันโล่งเหลี่ยมยุบยุบอยู่ตายอยู่นี่
โลง แม่นี่ล่ะมาอยู่นี่ล่ะมาตายอยู่นี่ล่ะ
อ่า
กะโลงอะนะ
แต่บ่รู้ว่า
เออ
ปัดไปแม่นล่ะปัดไปส่งเพิ่นแล้ว
เป็นไผ อ่า
ปัดสิกลับมาเรากลับผู้เดียวน่ะเอาปลาค่อก็ไปเคียงให้เราแด่ว่าซั่น
อื
เอาให้จนเอามาบ่ไหว
ม
ปลาคอก็ไปก่อนแม่
ปลาค่อกับปลาดุก
ปลาคอก็ปลาดุก
อ่า
เอ้าคันมาตายอยู่นี่กับบ่ที่บ้านเลขที่ที่แม่
อ่า
กันนั่นล่ะจังว่าซั่นว่า
อืม
คือหมายเลขโทษตะมีว่าซั่นดอก
โอ้มันก็เกี่ยวกับบ้านเลขที่เด้แม่
ปลาคอ
จ้ะ
ปลาดุก
ปลาเกี่ยวคอกับปลาดุกกับมันก็7887แล้วเนาะ
ปลาคอไม่เก็ด
เออปลาคอมีเจ็ดปลาดุกบ่มีเจ็ดเด้
ปลาดอก ปลาดุกมันเป็นแปดเนาะ
เป็นแปดดิเออ
อืม
แต่จังว่าสั้นตีบ่ออก
อ่า
ก็ฝันซ้ำนั่นล่ะแต่ว่าสัญญาณลืมฉันเลยเอิ้น
ให้
โอ
ใส่ฉันลืม้ง่ายเด้
ให้ทั้ง
เออ
อ่า
บ่คือเก่า
อืม
แต่กี้จำได้กัน
เออ
เดี๋ยวนี้บ่อยากจำแล้ว
อื
เว้าไปแล้วทิ่มไปเลย
ม
โอ้มาตายอยู่บ้านเลขที่82ครับอีซี่ครับผม
อ่าบ้านเลขที่เด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเลขที่82
แต่ว่าโอ้เที่ยลืมบ่ล่ะเอิ้นก็น่าพะนะ
อ่า มาฟังความฝันทุกนำกัน
อืม ครับผม
โอ้มีงานอยู่บ้านติ
เออเป็นงานไงเลย
อ่า
เป็นงานใหญ่
เออเอ้า
อืม
ปลาขอ
อืม
กับปลาดุก
เป็นจังได
7887ไปจั่งซั้นบ่คือจั่งใด
เออ
อืม
แล้วแต่สิตีใส่เด้
ครับ
คันว่าตายนี่สิบ่ ก็ลองตัวกันเฮาก็ซื้อ40ไว้ตัวเนาะเพราะว่ากะโลงมันสี่เหลี่ยมเด้
โอ
โอ้้ อืม
ความหมายอันมาตายนี่ก็ลงสี่เหลี่ยม
ก็เอาขึ้นรถนี่บัดเพิ่นก็สิให้รถนำซั่นบ่คือจั่งใด
เออ ก็ลงคนตายแต่บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายติแม่
บ่ฮู้
โอ้แม่ก็เลยว่า มาคนตายนี่ก็40ว่าติ
สิ
เออแม่นอีหลีเด้อเนาะ
อืม
ส่งสิไปจั่งซี้คันเอาไป
อืม
อืม
อืม อ่อนตัว8 08
อืม แต่ว่าบ้านเลข
สามตัวก็แล้วแต่สิจับด้วยกันหรือสิ
อืม
820 824ก็แล้วแต่สิว่ากัน
อืม
มันมาจังสั่น
เออ
อืม
แต่หมู่ลูกได้
ห่วย
โอ้ยดีใจ
ขั้นสามตัวนี่ก็287ทนแล้วบ่มีหยังไรแล้ว
กันแล้วศูนย์ก็ถอดออกตัวหนึงแม่นบ่ 70 80ไปซั่นบ่
เออ เออ
รอนั่นตัวมันเลขบ่หลายตัว
อืม เออ คันเดียวสามตัวกับ287ทนแล้วเนาะ
จ้ะ
เนาะ
เออ
มักศูนย์ก็กระถอดแดก
ได้ตาม
เออ
กระถอดสี่ออกแม่นบ่แล้วแต่
เออ เออ
ข่อยบ่ฮู้นำมันออกไป
อืม เอา เขียนไว้ให้
เข้าสามตุ่มเป๊ะๆเลยตีคันพูดนี่เนาะโอ้ยเนาะคักบ่
อืม
อืม
เอา
เอาให้เพิ่นเข้าให้เพิ่นได้ให้เพิ่นผู้อยู่เมียงนอกให้เพิ่นได้
เออ สามตัวมีอย่างเดียวมีแต่ 287กับ40นั่นแหล้วสองตัว
จ้ะ
อืม
เอาแต่สิพิจารณาเอา
แม่นว่าซั่นน่ะ เออ อืม
มันฝันจั่งใดก็ไปจั่งซั้นล่ะ
อ่า เว้าตามความฝันให้ฟังนะแม่เนาะ
จ้ะมันบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดดอก
อืม
หวายคันซั้นรู้จักกิน
เออ
ฉันสิว่าอยู่ได้จั่งซี้สิอยู่ดีกว่านี้นะ
แม่น เออ อันฮู้จักแล้วแม่นบ่
จ้ะ
อืม เอา
นี่คิดว่าเลขบ่หลายตัวเนาะ
อืม
ได้ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวมีแค่สองหาง287กับ40นั่นแหละ
จ้ะ
อืม
เออแม่นบ่ล่ะ
ที่แน่ๆก็บ้านเลขที่ตรง
แม่น
เออ
นี้เนาะ
เออ
เออ82
เออ
82
เออ
อืม
นั่นแหละ82บาดนี้ปลาข้อกับปลาดุกกับ87อยู่แล้วเนาะ
อ่า
แล้วก็มีหยังสองตัวก็3 287 สองตัวก็40โลง
อ่า อ่า
คัน
ศพคนตาย
มักศูนย์ใส่เจ็ดกับ 870แม่นบ่ล่ะ
เออ เออก็แล้วแต่ละบ่หันให้เออ
แล้วแต่สิมักเอาแต่สิจับใส่เอา
อืม
แต่ว่ามันฝันจั่งใดก็ไปตามฝันนั่นล่ะ
เออ ครับผม
ลืมฝันแล้วก็ลืม
เออย่านลืมบ่ติแม่
อื ม
อย่าลืมอีหลีเด้สันเพราะว่าเฮ็ดอันนั้นนี่แน่แล้วก็ลืม
เออ เออ ฝากโทรหาเลย
อืม
จ้า
ย่านลืมเด้อครับ FC ครับผม
อื
เอา บ่มีหลาย
ม
มางวดนี้เบิดฮอดปากกาสิลงสีฮอดปากกาสิเขียนหมึก
บ่เบิดบ่เบิดสิมีมา
เออ
อ
อยู่
เออ
ืม
กินข้าวเที่ยงไปอันหาหลวงพ่อจริงนี่จังได
อืม
หาหลวงพ่อวัดป่าติ
บ่ครับผมบ่ได้ไปแม่
โอ้ฉันก็บ่ได้ไปโดนแล้ว
ก็ มา หาแม่นี่แล้ว ออกจากหันมาก็มานี่ได้
บ่ว่าสิว่าไปยังซ่องอันดิ
อืม เออก็จังแล้วออกจากบ้านยังซ่องมาก็มานี่ อืมเอา FC ครับผม อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ตาวต่องวดเนาะครับเนาะ ก็ได้ไปแล้วงวดที่ผ่านมา297 267วิธีเขาสองตัวคือ26นะครับเด้อ FC ครับผมนะ
อ่า
งวดนี้เอาแม่ อ้าว บ่ต้องเบิ่งหลาย เบิ่งแค่นี้ละพอ เอาแค่นๆ โลด
ให้พิจารณา
ครับผม พิจารณาเอานะครับเนาะ ฟังเอาความฝันแล้วก็ตีเอานำ ถ้าบ่มักครับ เอฟซี ครับผม ถ้ามักก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ดูด้วยความเพลิดเพลิน ด้วยความสนุกสนานเนาะครับเนาะ ต่องวด แห่งว่าสิรอพระธุดงค์อีกอยู่บ่
โอ้ย เดี๋ยวกัน